ฝ่ายศิลปะและวัฒนธรรม คงคุณค่าความเป็นไทย ร่วมมือร่วมใจ อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม วัฒนธรรมคือสิ่งดีงาม คือความกลมเกลียวและความก้าวหน้าของมนุษย์ อันชาติใดไร้ซึ่งวัฒนธรรม ก็มิอาจรวมกันเป็นชาติที่มั่นคงได้ ฝ่ายศิลปะวัฒนธรรมมีหน้าที่ในการวางแผนและดำเนินงาน ควบคุม ดูแล และรับผิดชอบกิจกรรมซึ่งขึ้นตรงต่อฝ่ายศิลปะวัฒนธรรม อีกทั้งยังร่วมมือประสานงานกับฝ่ายอื่น ๆ เพื่อให้การสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมของคณะครุศาสตร์เราบังเกิดผลจริง ซึ่งเป็นการส่งเสริมและธำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมอันดีงามของชาติ กิจกรรมที่ฝ่ายศิลปะวัฒนธรรมมีหน้าที่รับผิดชอบ ได้แก่ 1. กิจกรรมแห่เทียนพรรษา 2. กิจกรรมบายศรีสู่ขวัญ 3. กิจกรรมเสริมสร้างอัตลักษณ์ครูเลย 4. กิจกรรมประกวดดาวเดือนคณะครุศาสตร์
คงคุณค่าความเป็นไทย
ร่วมมือร่วมใจอนุรักษ์ศิลปะและวัฒนธรรม
ฝ่ายกิจกรรมและงานพัฒนาผู้เรียน เสริมสร้างประสบการณ์ผ่านกิจกรรม กิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จ เนื่องจากสังคมทุกวันนี้ไม่ต้องการเพียงแค่คนเก่งทางวิชาการเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ต้องการคนที่สมบูรณ์แบบด้วยประสบการณ์และวิชาชีวิต ทางสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์ จึงมีการจัดกิจกรรมต่างๆ ขึ้นภายในคณะ เพื่อให้นักศึกษาจบไปเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพในทุกๆ ด้าน หน้าที่ของฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายกิจกรรมมีหน้าที่ในการวางแผนการประชุม และการจัดทำประชาสัมพันธ์หรือ PR งานของคณะผ่านทางโซเชียลมีเดียและช่องทางต่างๆ อีกทั้งยังมีหน้าที่ดูแลและควบคุมกิจกรรมที่ขึ้นตรงต่อฝ่าย ไม่ว่าจะเป็น งานขบวน งานทำสแตนเชียร์ในงานกีฬาจันผาเกมที่จะถูกจัดขึ้นในทุกๆ ปี
เสริมสร้างประสบการณ์ผ่านกิจกรรม
ฝ่ายบริหาร บริหารทำงานไว ใส่ใจทุกรายละเอียด การทำงานต่างๆ จะสมบูรณ์แบบได้นั้น ต้องมีการเริ่มต้นที่ดี ทางสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์ จึงได้จัดให้มีฝ่ายบริหารขึ้น เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการดำเนินงาน และการเตรียมความพร้อมงานของคณะ หรือฝ่ายอื่นๆ จัดขึ้น โดยงานที่ทำนั้นต้องมีความละเอียด รอบคอบ แม่นยำ มีการประสานงานที่ชัดเจน ถูกต้อง และรวดเร็ว บทบาทและหน้าที่ของงานฝ่ายบริหาร ฝ่ายบริหารมีหน้าที่ในการทำหนังสือเข้า หนังสือออก การรับ และการเชิญหนังสือ ประสานงานกับทางคณาจารย์ บุคลากรทางคณะครุศาสตร์ เป็นฝ่ายที่มีหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์ การทำกิจกรรมต่างๆ ของทางคณะ และกิจกรรมที่ทางมหาวิทยาลัยจัดขึ้น การดำเนินการการจัดกิจกรรมทำเอกสารขอยืมอุปกรณ์ต่างๆ และยังรวมไปถึงการจัดเตรียมความพร้อมทางด้านอาคารสถานที่ในการจัดกิจกรรมต่างๆ อีกด้วย เพื่อให้งานในทุกๆงานสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ เราเต็มที่กับทุกงานเพื่อความพร้อมในการจัดกิจกรรม
บริหาร
ทำงานไว
ใส่ใจทุกรายละเอียด
รับฟังความคิดเห็น เต็มที่กับทุกงาน
พวกเรา
ฝ่ายบริหาร สโมสรนักศึกษา คณะครุศาสตร์
ฝ่ายวิชาการ วิชาการมาตรฐานทำงานเป็นระบบทุกอย่างจบที่เรา ในการดำเนินงานของทุกโครงการที่ดำเนินการโดยสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์ หรือโครงการอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ฝ่ายวิชาการและการประกันคุณภาพจะมีหน้าที่หลักอยู่ทั้งหมด 3 งาน ได้แก่ 1. งานทะเบียนและชั่วโมงกิจกรรม ทำหน้าที่ในการจัดทำทะเบียนรายชื่อ ตรวจสอบความถูกต้องก่อนและหลังเริ่มกิจกรรม เพื่อเช็คจำนวนของชั่วโมงกิจกรรมให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรม 2. งานวัดและงานประเมินผล ทำหน้าที่ในการกำกับ ติดตามการดำเนินโครงการ การวัด และการประเมินผลโครงการ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานผลการเรียนรู้ ตามกรอบมาตรฐานคุณวุฒิแห่งชาติ 6 ประการ 3. งานประกันคุณภาพ ทำหน้าที่ในการควบคุม ตรวจสอบ และประเมินคุณภาพ ให้เป็นระบบประกันคุณภาพ การศึกษาและรายงานผลการปฏิบัติงานและการประเมินตนเอง ระดับสโมสรนักศึกษา เพื่อปรับปรุงโครงการและพัฒนากิจกรรมของนักศึกษา
วิชาการมาตรฐาน
ทำงานเป็นระบบ
ทุกอย่างจบที่เรา
เฮ้
ฝ่ายอำนวยการ อำนวยการเติมพลังงาน เพิ่มพลังใจ เพราะพลังกายและกำลังใจจากทุกๆ คน เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนกิจกรรม ทางสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์ จึงได้จัดให้มีฝ่ายอำนวยการขึ้น เพื่อคอยอำนวยความสะดวก และให้บริการกับคณาจารย์ น้องๆนักศึกษา ตลอดจนผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคน หน้าที่ของฝ่ายอำนวยการ ฝ่ายอำนวยการมีหน้าที่ในการวางแผน คำนวณจำนวนคนและงบประมาณ ที่จะต้องใช้ในการจัดกิจกรรม เพื่อนำเงินไปใช้ในการบริหารและจัดซื้อสิ่งของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบและอุปกรณ์ เพื่อนำไปประกอบอาหาร ข้าวกล่อง อาหารว่าง น้ำดื่ม และชุดปฏิคม ไว้คอยบริการให้กับคณาจารย์ น้องๆนักศึกษา ตลอดจนผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคน นอกจากนี้ ฝ่ายอำนวยการยังเป็นที่ปรึกษาให้กับสตาฟฝ่ายสวัสดิการ ในการวางแผนการทำงาน การให้บริการ และการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมอีกด้วย
อำนวยการเติมพลังงาน เพิ่มพลังใจ
ฝ่ายกีฬาและกิจกรรมพิเศษ เพราะสุขภาพเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต สุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีจึงเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตไปสู่อนาคต สโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาสุขภาวะของนักศึกษา เพราะการเล่นกีฬาและกิจกรรมนันทนาการมีประโยชน์ ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ช่วยส่งเสริมความเป็นระเบียบวินัย สนับสนุนให้นักศึกษาคณะครุศาสตร์มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้กฎระเบียบในการเล่นกีฬาอย่างถูกต้อง รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ส่งเสริมให้นักศึกษาเพิ่มสมรรถนะในการควบคุมดูแล และพัฒนาสุขภาพชีวิตของตนเองให้ดียิ่งขึ้น บทบาทหน้าที่ของฝ่ายกีฬาและกิจกรรมพิเศษ เรามีหน้าที่ในการวางแผนและรับผิดชอบการจัดกิจกรรมโครงการด้านกีฬาของคณะครุศาสตร์ ดำเนินการการจัดหานักกีฬาประจำคณะครุศาสตร์ โดยค้นหานักศึกษาที่มีความสามารถในการเล่นกีฬาประเภทต่างๆ เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย และอำนวยความสะดวกกับนักกีฬา เช่น จัดเตรียมทีมนักกีฬาเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาทุกประเภท ประสานงานกับฝ่ายอำนวยการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่น้องๆนักกีฬาคณะครุศาสตร์ ได้แสดงความสามารถและทักษะทางด้านกีฬาอย่างเต็มที่ ทั้งหมดนี้เพื่อพัฒนานักศึกษาคณะครุศาสตร์ให้เป็นคนเก่ง คนดี มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง สมบูรณ์ ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ สามารถเป็นครูผู้สอนได้ครบทั้งวิชาการ และร่างกายที่แข็งแกร่งได้ในอนาคต สุขภาพร่างกายที่ดีต้องเปี่ยมด้วยพลานามัยที่สมบูรณ์
พวกเราฝ่ายกีฬาและกิจกรรมพิเศษ จะนำพานักศึกษาคณะครุศาสตร์ หันมาดูแลสุขภาพตัวเองมากยิ่งขึ้น
สโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์ ถือเป็นจุดรวมของนักศึกษาคณะครุศาสตร์ในรูปแบบขององค์กร โดยมีคณะกรรมการบริหารสโมสรทำหน้าที่เป็นตัวแทนนักศึกษา ในการติดต่อประสานงานระหว่างอาจารย์ นักศึกษา ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอน สวัสดิการ ระเบียบ วินัย หรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ในระหว่างการศึกษา และที่สำคัญ เป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมต่างๆ ขึ้น ให้ได้ตามวัตถุประสงค์ โดยคณะกรรมการจะมีหน้าที่รับผิดชอบ ดังนี้ นายกสโมสรนักศึกษา เป็นประธานในการควบคุมนโยบายการประชุม และการดำเนินงานเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ ของสโมสร และชมรมต่างๆ รวมทั้งการจัดทำแผนการปฏิบัติงานของสโมสรแต่ละปี เป็นตัวแทนในการติดต่อประสานงานกับอาจารย์ และผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งนักศึกษาและเจ้าหน้าที่อื่นๆ เลขานุการจัดทำระเบียบวาระการประชุม กำหนดการ และรับมอบหมายงานจากนายกสโมสร รวบรวมเอกสารต่างๆ ของสโมสรนักศึกษา เหรัญญิก ควบคุม และจัดทำบัญชีการเงินของสโมสรนักศึกษา รับผิดชอบการเบิก จ่าย เงินของสโมสรนักศึกษา กรรมการสโมสรนักศึกษา ร่วมวางแผนการปฏิบัติงานของสโมสรนักศึกษา เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการสโมสรนักศึกษา เป็นผู้ประสานงานในชมรมต่างๆของสโมสรที่จัดตั้งขึ้น
การบริหารคือพื้นฐานของการพัฒนา
ฝ่ายพิธีการ อดทน วินัยดี รู้หน้าที่ พิธีการ เรามาพร้อมกับความเป๊ะ เพราะเราเชื่อว่าความอดทน ความมีระเบียบวินัย การรู้จักหน้าที่ และการมีมารยาทคือหนึ่งในคุณสมบัติของการเป็นครูที่ดี สโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์ จึงได้มีการจัดแต่งตั้งสตาฟฝ่ายพิธีการขึ้น เพื่อให้ทำหน้าที่ในการดูแล ควบคุม และดำเนินงานของคณะให้เป็นไปได้อย่างราบรื่น อีกทั้งยังดูแลและฝึกระเบียบวินัยของน้องๆ เพื่อให้น้องๆ ได้เป็นครูที่ดีมีคุณภาพ ครบทุกด้านอย่างสมบูรณ์ ฝ่ายสันทนาการ ฝ่ายสันทนาการ ฝ่ายที่สร้างรอยยิ้ม สร้างความสุขให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรม นำกิจกรรมนันทนาการต่างๆ ทางด้านการร้อง การเต้น การเล่นเกม และการแสดง มาสร้างความสนุก สร้างเสียงหัวเราะ และทำให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเกิดความผ่อนคลาย นอกจากจะสร้างความสุขให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมแล้วนั้น หน้าที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างคือ การสร้างสรรค์ผลงานด้านการจัดงาน การเตรียมสถานที่ในการจัดงาน ให้มีความสวยงาม สะอาด สะดวกสบาย ให้เอื้อต่อการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนได้รู้สึกผ่อนคลายทั้งกายและใจ ให้เจริญใจ สบายตา ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ คือหน้าที่ของพวกเรา ฝ่ายสันทนาการ ฝ่ายสวัสดิการ บริการด้วยใจต้องยกให้สวัสดิการ กิจกรรมทุกกิจกรรมจะไม่สามารถดำเนินไปได้หากผู้เข้าร่วมกิจกรรมนั้นขาดพลังกายและพลังใจ ด้วยเหตุผลนี้ ทางสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์ จึงได้ตระหนักถึงความสำคัญ และจัดให้มีฝ่ายสวัสดิการขึ้น เพื่อคอยให้บริการและอำนวยความสะดวกแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ฝ่ายสวัสดิการจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่การวางแผนงาน การคำนวณจำนวนคนและงบประมาณ การเลือกซื้อสิ่งของต่างๆ การตรวจสอบความเรียบร้อยของอาหาร ดูแลและให้บริการกับทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อพลังกายและพลังใจในการทำกิจกรรมของชาวครุศาสตร์ ฝ่ายสวัสดิการจึงยินดีให้บริการด้วยใจ
จบไปแล้วนะครับสำหรับ VTR แนะนำสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์ นอกจากน้องๆจะได้รู้จักพี่ๆสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์แล้ว น้องๆยังจะได้รู้จักการทำงานของพี่ๆฝ่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหาร ฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายอำนวยการ ฝ่ายกีฬา ฝ่ายวัฒนธรรม และก็ฝ่ายวิชาการที่ได้ร่วมกันวางแผนทำงาน และดำเนินกิจกรรมต่างๆ ภายในคณะครุศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2564 หากมีเพียงสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์เพียงอย่างเดียว กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น ก็ไม่อาจจะสำเร็จลุล่วงไปได้ กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นยังต้องอาศัยความร่วมแรงร่วมใจจากน้องสตาฟทั้ง3ฝ่าย ได้แก่ฝ่ายพิธีการ ฝ่ายสวัสดิการ และฝ่ายสันทนาการ ที่มีส่วนช่วยทำให้กิจกรรมของเราดำเนินการไปได้ด้วยดี สุดท้ายนี้พี่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการดำเนินกิจกรรมตลอดปีการศึกษา 2564 นี้ จะดำเนินไปได้อย่างราบรื่น และสามารถสร้างประสบการณ์และความทรงจำที่น่าประทับใจให้กับน้องๆทุกคนนะครับ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ใช่แล้ว <laughs> ใส่มาซ้อม
สุขภาพของตนเองมากขึ้น
Action เอาไปไหน
สุดท้ายนี้พี่หวังว่า กิจกรรมที่
ท่านรองมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเรื่อง รู้สึกว่าผมไม่เชื่อท่านประธานนะครับบอกว่าไปกินคนเดียว ขอไอจีหน่อยครับ
ผมก็อยากให้ทุกท่านนะครับร่วมกันโหวตนะครับ จะตัดสินแค่คนเดียวสองคนไม่ได้นะครับ
ขอประท้วงครับ ถ้างั้นเราส่งลงกลุ่มใหญ่เลยไหมครับ กลุ่มใหญ่เฟซนะครับ จะให้เพื่อนๆได้โหวตกันเลยว่าจะยังไงต่อ
ขอชี้แจงนะครับ ก็เนื่องด้วยที่ท่าน ผู้ช่วยเลขาเสนอมานะครับ ว่าให้มีการโหวตถึงเปิดวาร์ปของคนคนนั้นนะครับผมถ้ามีการโหวตและเปิดวาร์ปจริงๆนะครับ ผมขอแจ้งความจับท่านที่โหวตนะครับ ผมก็เนื่องจากได้ผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับผม
งั้นก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็จะเปิดให้ทุกคนดูนะครับ โดยไม่ต้องลงผ่าน สื่อโซเชียลมีเดียนะครับ เพื่อท่านประธานจะได้ไม่สามารถฟ้องผมได้นะครับ
ให้คนอื่นพูดบ้างเลยครับ